ก็สวัสดีครับคนดูทุกท่านที่เข้ามาดูกันนะ มีคนถามมาว่า อะไรนะ คือ อยู่ไหนไม่นึง มีคนถามว่าถ้าเธอไปเกาะทะเลทรายมันจะมีบอส ใช่แล้วผมลองไปดูแล้ว อยู่บริเวณตรงนี้ แถวนี้แหละ อยู่เซบอสเกิดแต่เราไม่เห็นบอสเลยล่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปโหลดใหม่ทีหลังก็ได้ แต่เราจะไปสำรวจก่อนว่า แถวทะเลทรายมีภารกิจอะไรให้ทำไหม ภารกิจหลักๆในทะเลทรายคืออะไร อันนี้เราก็ไปคุยกับพ่อค้านะ อันนี้พ่อค้าอะไร ทะเลทราย ถนนธุรกิจ สิ่ง อันนี้น่าจะเป็นบอสนะ สองอันนี้น่าจะอยู่ในทะเลบอสทะเลทรายใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ แต่พี่ผมอยากได้คิตตันเนี่ยแหละ คิตตันสีเหลือง น่าจะเป็นสายแซลมอนที่ดี อันนี้ส่วนอันนี้ คือวัตถุดิบอะไรบ้าง อันนี้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ลดหน่อยแล้วกัน นี่ แล้วก็หาปลูกผักอะไรอยู่แถวนี้กินเหรอ อันนี้มันกว้างพออย่างก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะกัน ไป โอเค กลับมาถึงบ้านแล้วนะ นี่บ้าน คือบ้านน่าจะมีอุปกรณ์ครบครันในการทำน้ำยา เปลี่ยนของแข็งก็เป็นของเหลว อุปกรณ์ตัวนี้ใช่ ต้องใช้อะไรบ้าง ชิ้นส่วนของกระดูกธาตุ อันนี้หาได้จากไหนไม่รู้นะ ส่วนนี้เราหาได้เจออยู่แต่อันนี้ เหมือนว่าต้องไปฆ่าสัตว์ ในเส้นพวกกระดูกหรือเปล่า แถมก็มีคนถามมาว่า เอาเห็ดเนี่ย ตีกับบอส ใช่ไหม ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ผลเหล็กอันนี้เราเอาไปขายกับพ่อค้าแล้วมันเยอะมาก ใช่ เกือบสแต็กหนึ่งเลย เราได้ทำการขายไปที่เรียบร้อย แต่มันรู้สึกเหมือนไม่คุ้มสักเท่าไหร่ แต่ก็หาง่ายอยู่ ส่วนชุดประดาน้ำนี่ผมก็ไปซื้อจากพ่อค้า ท่าทะเลอ่ะ ไปซื้ออยู่แถวนั้นแหละ อันนี้ที่ส่วนของเก็บบล็อก ผมไปเจอเบ็ดตกปลาอันใหม่มาจากพ่อค้า พ่อค้าแบบ ขายสูตรกับผมเนี่ยแหละ สูตรนี่คือเจ๋งมากเลย ตกปลา แล้วตกปลาไปทำอะไร เออว่ะ อ๋อ ตกปลาแบบเอาไปขายไง เออ พ่อค้าเขารับซื้ออยู่ เห็นอยู่ ส่วนกระบองเพชรเราจะปลูกทีหลัง เราจะทำฟิวชั่นกัน แต่ 24 เศษ 2 ต้องวางไว้ข้างใต้หิน แถมต้องเป็นฤดู ไม่ใช่สภาพอากาศสิ สภาพอากาศแบบสีม่วงใช่ไหม เราเอาหลุมศพไปไว้ไหนนะ เห็นอยู่แถวๆนี้แหละ เราเอาไปขุด ขุดตั้งแต่คลิปก่อนแล้ว หรือเปล่า นี่ไง คือต้องวางอย่างนี้ 3 ที่ 2 เที่ยงคืน บอสจะเกิดเหรอ ขุด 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 โอเค เราจะไปเยือนทะเลทรายก่อนเพื่อหา เกล็ดธาตุ ใช่ ไม่เรียกว่าเกล็ดธาตุหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ เราใช้เวลาเดินทางแค่ไม่กี่วินาที โอเอซิสไป เราได้ไปทางการถึงแล้วนะ แล้วก็ผมบอกว่ามีบอสอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม พี่ครับขายอะไรใหม่ไหม ไม่มีอะไรขายใหม่เลย รีหน่อย รี อู้ เอาไว้ครับโลเนี่ย ดีอยู่ อันนี้ต้นไม้นี่ไม่เคยเห็น หญ้าแห่งหลอม ได้แล้วนี่ นี่ เสร็จแล้วนี่ ไม่ไปคราฟแล้วนี่ อ้าว บั๊กอีก บั๊กอีก ออก เข้ามาใหม่แล้ว แมปเพิ่งโหลดสดๆร้อนๆเลย ภารกิจในทะเลทราย เสร็จไปแล้ว 30% โยนการหลอม คือโยนไปใส่ทรายแล้วทำทรายเรียบๆก่อน น่าจะเป็นทรายดูดจากภาพที่เห็นแล้ว โอ้โห มาเชี่ยอะไรวิ่งเร็วแท้ ฆ่าก่อนที่มันจะมาฆ่าเรา โอเค ส่วนจุดดำๆนี่ อันนี้ยังไม่โหลด ไม่เลยเป็นจุดดำหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ เฮ้ย แมงป่อง ถุงพิษนี่เอาเรื่องเลยนะเนี่ย เออ เออ มาเคลียร์ของกันเถอะ คุณเห็นชอบพวกซากศพอันนี้ใช่ไหม ใช่ พวกนี้ผมฆ่าเองหมดเลย คือผมไม่รู้ว่าชาวบ้านมันมาจากทางไหนก็ เรียกว่าเป็นศัตรูผมเลยฆ่า เออ ตายหมดเลย แล้วพ่อค้าเห็นไม่นั่งจนดูเลยไหมน่ะ เดี๋ยวอยู่ตรงเนี้ย แล้วเขาจะพูดว่า พี่ฆ่าเพื่อนผมทำไม เพิ่งมาส่งผมเอง อันนี้ไม่รู้อ่ะ ขอโทษที เราฆ่าตายหมดแล้ว ขออภัยด้วย แต่อย่างน้อยก็ได้ชุดเกราะมาฟรีนะ เรานี่มันชั่วได้ใจจริงๆ ต่อไป ของที่ว่านี่ โยน ฮะ แค่เนี้ย มันจะอยู่ใหญ่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอเค ลงไปนี่ผมจะตายไหมเนี่ย บล็อกก็ขุดไม่ได้ด้วย ดูสงสัยน่าจะเป็นน้ำนะ อะไรเนี่ย ช่างแม่งไม่เห็น โอ้โห เป็น อ๋อ ทรายดูด โอ้โห ดูดยากนะ เอาไปพวกเกรียนมอนได้เลยเนี่ย แบบมอนกำลังเดินอยู่แล้วก็เราไปจับมัน ภารกิจต่อไปให้ทำอะไรอีก ในแดนทะเลทราย หาได้จากไหน ฮ่าฮ่าฮ่า มันเป็นของฉันกำลังค้นหา เออ ได้หาได้จากไหนอะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ได้ยาวขวดคืน ส่วนพ่อค้า มีอะไรเปล่าพี่ โปะ โปะแตก นี่ไง นี่เดี๋ยวดูนี่พอดีเลย เออว่ะ ถ้าเราไม่ใช้ อ๋อ มันเป็นอันนั้นหรือเปล่าวะ คือน่าจะเป็นแบบ ถึงยังไม่ถึงฤดูกาลแค่วางอันนี้ไว้ มันบริเวณรอบๆนั้นจะเปลี่ยนเป็นอันนั้นใช่ไหม ถ้าเราลองทุบดูมันจะเป็นเหมือนเดิมไหม หรือไม่ ไม่มีเหี้ยอะไรเปลี่ยนเลย ฮะ ร้องไห้ทำไมครับ มันร้องไห้มันจะกัดเราวะเนี่ย เราน่าจะต้องฟาร์ม monster นะ แต่ไม่รู้ว่าทำยังไงนะฟาร์ม monster เนี่ยแบบเนี้ยในเกมนี้แหละ บั๊กอีกละ อันนี้เป็นการบั๊กเฉยๆ พ่อค้าคนนั้นอยู่แถวๆไหน ดอกไม้ เหยียบไปไม่มีอะไร ไม่มีของให้ปล้นด้วย ไม่มีอะไรเลย มืดเกินไปแล้วต้องวางแสงสว่างให้กับหมู่บ้านโอเอซิสแห่งนี้ แล้วเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าวพายุไม่เข้า ปกติเห็นบอสมาอยู่มาตรงนี้นี่ หรือว่าพายุมันต้องเข้าก่อน พายุทะเลทรายอะ ถึงบอสจะเกิด อ๋อ อันนี้เก็บด้วย อันนี้เก็บด้วย เอาไป เกะกะ เอ้ยอย่าเพิ่งยังจำเป็นอยู่ ทะเลทรายหนาวเป็นด้วยเหรอ โอเคได้ของละ อันนี้อะไรอ่ะ หิน น่าจะเป็นหิน กว้างมากเลยแถมมีแต่หิน หินหรือต้นไม้เนี่ย เออ น่าจะเป็นต้นไม้อะแหละ ดูจากแมปแล้ว มอนเกิดต่อหน้าต่อตาเลย กระบองเพชรตีกระถาสถานะเลือดไหล เออ นี่ไงเห็นละ หายไปไหนเนี่ย โอ้ โผล่หัวหน่อย มันจะใช่ไหม ไม่ใช้ไม่เป็นแน่ๆ ตามจริงใช้ไม่เป็น นั่นเหรอ บอสนั่นเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว ว่าอยู่เราเคยเจออยู่ครั้งหนึ่ง เข้าใจแล้วใช้ยังไง เออ จัดการมือปืนมาก่อนเถอะ โอ้ย หนีเป็นด้วยเหรอ ทำอะไรฮึ ทำอะไรฮึ ทำอะไร หนี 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 ตัวอื่นไม่น่าเป็นห่วงหรอกตัวเนี้ย ต่ออยู่ได้ ตายซะ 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 เออว่ะ ถ้าได้ฟาร์มเวลน่าจะดีเลยนะ แบบเนี้ย เข้าใจแล้วที่เขาหมายถึงว่ามาระวังนะ เออ คือระวังเข้าไว้แบบ วางแถวนี้อย่าใกล้บ้านเด็ดขาด เพราะว่าบอสมันจะเกิดตอนเที่ยงคืน โอ้ย โอเค ตายแล้ว เหลือแค่บอส บอสนี่ได้ผลึกเท่าไหร่ แล้วบอสไปไหนล่ะ อ้าวหาย เรารู้แล้วว่ามันใช้ยังไง ไม่รู้ว่าเอามาใช้อย่างนี้นี่เอง น่าจะจัดสนามไว้นะ แบบทำที่ฟาร์มอ่ะ ส่วนอันนี้คือไข่ระเบิดแบบเวอร์ชันอัปเกรด เป็นไข่ระเบิดที่เกรียนที่สุด เพราะว่าระเบิดโคตรแรงแถมดูดด้วย ถ้า damage เราไม่ถึงน่าจะตายเลยเนี่ย ตอนนี้ทิ้งไว้นี่แหละ เราจะมาหาคริสตัลกันนะ คริสตัลนี่หายังไงไม่รู้แหละ ผมจะลงไปลงจากเหมืองประมาณลงเหมืองประมาณนี้แหละ ข้างใต้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ต้องไปอ่านคำอธิบายใหม่ เราจะมาหาคริสตัลกันนะครับ คริสตัลอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ วงสว่าน ไม่พบเห็นอะไรทั้งสิ้น และมันอยู่ที่ไหน เออเฮ้อ แมงป่องใหญ่มาก เอาชนะ แมงป่องยักษ์ อันนี้ก็ อันนี้กูรู้ อันนี้รู้อยู่ อันนี้เป็นบอส ต้องสู้ตอนที่มีพายุทะเลทราย เห็นบอสขึ้นอยู่นะ แต่มันไม่ได้หรอก แต่เราที่อยากได้ก็คืออันนี้หาจากไหน ชิ้นส่วนของแกนธาตุที่แตกหักแล้ว ใช้เพื่อการทำลาย ทำลายด้วยโยกด้วย ผิดก็ผิดช่างแม่งไปละ หยุดหยุดหยุด ขึ้นจากน้ำก่อนตอนแรก ใครนอนในเสียงดังชิบหายเลย เดี๋ยวผมต้องไปหาแดนทะเลทรายใหม่นะ เพราะพ่อค้ามันตายไปแล้วหนึ่งตัว เขาเรียกว่าฆ่าแบบฆ่าไปแบบไม่รู้ตัวไงล่ะ ไอ้นี่วางทิ้งเฉยๆไม่ต้องมีอะไรมาก เดี๋ยวหาจุดที่เราจะไปหาทะเลทรายใหม่ก่อน อยู่จุดตรงนี้ เราเซฟไว้อยู่ที่หนึ่ง เราต้องไปก่อน เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมไปตรงนั้นแล้วกัน มันค่อยไม่เสียเวลาที่ผมต้องมาแยกใหม่ ฉะนั้นไป โอเค แล้วก็มาถึงทะเลทรายแล้ว ทะเลทราย โอ้โห โคตรไกลเลย คือวิ่งมาระหว่างวิ่งมาฝนตกด้วย คือไม่อยากได้ยินเสียงฝนหรอกสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่าดัง เสียงฝนดังตลอดเลย จริงนะ อันนี้ก็ทิ้ง เอาอะไรทิ้งนะ หนังนี่ทิ้งเลย เพราะว่ายังไงก็ทำฟาร์มสัตว์ใหม่ อันนี้ก็หาง่ายอยู่แล้ว แต่ชิ้นส่วนของหิน ผลึกสีเขียว คือ มันบอกว่าไปคราฟได้นะ คราฟได้ตรงไหน ขอเปิดดูก่อน นี่ไง เนี่ย ทำการคราฟเพื่อได้รับ คือใช้อะไรคราฟ อันนี้ไม่รู้ หมู่บ้านจะอยู่ในบริเวณไหนนะ อันนี้มาป่าทะเลทราย เดี๋ยวต้องเปิดกราฟิกสูงๆ แต่มันจะแหลกหน่อยนะ เนี่ย สูงสุดเลย ดูความแหลกนี่เว้ย ดูเว้ย มันกำลังมา มันกำลังจะมาแล้ว อดทนนิดนึง มาแล้ว โอ้ นี่แหละ สุดยอด ผมไม่อยากเห็นให้ผู้ชมมาดูพวกนี้หรอก เพราะมันทรมานมากเลย แหลกชิบหายเลยวิ อุ้ย คือเราต้องเจอโอเอซิสก่อนถึงจะได้เจอหมู่บ้าน ฉะนั้นเราขอไปหาก่อน แหลกมาก ไม่เจอนะ คือไม่เจอ หาทั่วแล้ว ตรงนี้ไม่เจอ เดี๋ยวผมจะไปแอบหาก่อนแล้วกัน ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาด้วยนะ คือ ผมแค่รอแค่ต้นไม้แล้วก็อะไรนะ หาของนิดหน่อยทำภารกิจย่อยๆไปก่อน ส่วนภารกิจหลักนี่ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนนะ คือภารกิจหลักเนี่ยรอแค่ต้นไม้แค่ต้นเดียว ต่อไปก็ภารกิจรอง ภารกิจรองที่ผมจะไปทำน่าจะเป็นอันนี้ แต่ถ้าอยากให้ผมทำอย่างอื่นก็บอกได้นะ อย่างเช่นพันธมิตร อันนี้ใช้ไม่เป็นนะกระทาเนี่ย ใครใช้เป็นก็บอกด้วยนะ แต่อันนี้ใช้ไม่เป็น ส่วนพวกอื่นๆอันนี้ผมรู้อยู่ น่าจะเป็นแบบบัฟอะ ส่วนอันนี้คือบัฟการตัดไม้ อันนี้น่าจะเป็นผู้พิทักษ์ น่าจะเป็นผู้พิทักษ์คือน่าจะพิทักษ์เรา คือคนป่าพวกนี้ ยังไงกันแน่ก็ไม่รู้นะ ส่วนไปแร่นี้ก็ไม่รู้ว่าหาจากไหน ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะ ฉะนั้นผมก็เอาไว้เจอในคลิปหน้ากันแล้วกัน คลิปหน้าเราผมจะรออ่านแล้วกัน ว่ามีอะไรความคิดอะไรเห็นอะไรบ้าง ส่วนก็ท้องฟ้า อันนี้ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ข้างบนนั้น มันเป็นเมฆสีทอง อันนี้ก็ไม่รู้นะ ท่านั้นก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ ฉะนั้นก็ขอบคุณที่เข้ารับชมกันมา คือเสียเวลาผมน่าจะใช่นะ ฉะนั้นก็ขอบคุณมากนะ ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันในคลิปหน้านะกัน แล้วหากันไม่เจอตั้งนาน ไม่หาตรงนี้เนี่ย